ดีค่ะ
วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เรายังอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โอ้โห วันนี้ค่ะ เรามาเยี่ยมชมคุณสรยาปานทองค่ะ บริเวณนี้อยู่ติดถนนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีปั๊มน้ำมันเล็กๆ อยู่ตรงด้านนั้นค่ะ เดิมทีร้านขายของอะไรคะ
ทำไข่เป็ดครบวงจรเลยค่ะ โรงพันธุ์เป็ด โรงอาหารเป็ด รับไข่เป็ดคืนส่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มันเศรษฐกิจโควิดค่ะ แล้วเราก็เป็นหนี้เยอะอะไรเยอะ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ เรามาเจอต้นไม้นี่แหละ ไม้พยุงฮวงหัวลี่ เราก็เปิดใจรับค่ะ เพื่ออนาคตเพื่อปลดหนี้แล้วก็ให้ลูกให้หลานเราค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะวันนี้เราอยู่อย่างพอเพียงเพื่อวันหน้า
จ้า
แต่รายได้ที่จะมาเห็นต้นกล้าอยู่ด้านหลังต้นกระท่อมค่ะ
ค่ะ
ตัดสินใจลงไว้กี่ต้นคะ
200 ต้นค่ะ
200 ต้นนะคะ วันนี้
จ้ะ
MOU กันที่ต้นละ 200 บาท กิโลกรัมละ 200 บาทค่ะ หากวันนี้ผลิตเงินให้เราต้นละ 1 กิโลเนาะขั้นต่ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
200 ต้นคูณ 200 บาทนะคะ เป็นเห็นเงินที่ 40,000 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ค่ะค่ะ
6 เดือนแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นดูแลเขาให้โตแล้วก็ให้ใบใหญ่ใบหนาน้ำหนักดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าในบริเวณบ้านซึ่งเป็นร้านค้านะคะ ร้านติดถนนเนี่ยแล้วที่สำคัญค่ะ ปลูกเป็นทิวเป็นแถวไปแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ หลายคนบอกไม่มีที่นี่แหละค่ะ ที่อันจำกัดอยู่ข้างๆบ้านเลยนะคะ ยังเสริมได้อีกเป็นแถวเลยนะคะพี่เนี่ย
ค่ะ
นะคะ
ดูแลดีมากเลยนะครับ
สวยค่ะ ใช่ ดินดีด้วยนะคะนี่ ปลูกเองกับมือ โอ้โห
สังเกตว่า
ค่ะ
ลำต้นสวยใหญ่มากเลย
โอ้ตัดยอดแล้วด้วย
ตัดหมดแล้วค่ะ
โอ้โห กี่เมตรคะพี่ตัดยอด
มันก็น่าจะ2 เมตรครึ่งแหละ ใกล้ๆ3 เมตรอ่ะ
2.80 เมตรนะคะ
ค่ะค่ะ
รั้วทองคำใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ เป็นรั้วทองคำให้กับเราได้เลยนะคะ
จ้ารั้วทองคำ
โอ้ดูสูงมากครับ
โอ้โห มะละกอก็สวย
ค่ะ
ใช่
ด้านหลังนะครับ
โอ้
อันนี้ปลูกเมื่อพืชมงคล12 13พืชมงคลเนี่ย อันเนี้ย
ปลูกวันพืชมงคลนะคะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
จ้า จ้าพืชมงคลที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โห นี่ไงกระท่อมที่เราพูดถึงมาเมื่อวาน
จ้า ค่ะ
ได้ต้นสวยเชียวนะคะ
จ้า
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เรากรรไกรตัดกิ่งแล้วก็ตัดได้เลย เขาจะมาอย่างเงี้ยเกิดจากการขนส่งมันจะช้ำเฉยๆ
เนาะ จ้าจ้า
โอ้สวยงามมากนะครับ
นี่ไง
โลติดงาน
อันเนี้ย ค่ะเป็นหนึ่งในรายได้ของทองดีก้าวหน้าการเกษตรค่ะที่ส่งเสริมให้พี่น้องเราค่ะ
<laughs> เราพระ เราพระ อ่ะ
ที่มีใบฮวงหัวลี่นะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งค่ะ
<laughs>
เราจะรับซื้อกันที่ตันละ130,000เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
พอแห้งแบบนี้ค่ะเขาออกไปเนี่ยมันจะหลุดออกมาเลยแล้วเก็บใบอย่างเงี้ยค่ะส่งให้กับบริษัทได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขยับแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะหลุดออกมา
<laughs> มันแห้งมากแล้ว
เนี่ยค่ะ
พื้นที่หลังบ้าน
แบบนี้เลยแห้งจัดมาก
ใช้ให้เป็นประโยชน์มากเลยนะ
ค่ะ มาถึงหลังบ้านค่ะ
ปุ๋ยเหรอซื้อไว้ปุ๋ยซื้อไว้ 50 ลูก
โอ้โห โอ้โห โอ้โหลำใหญ่มากเลย
อันนี้พิเศษ
เออ โ
14 มกราถึงจะได้ปี
ตแบบ โอ้โห
14 มกรานะถึงจะปีอ่ะ
นางเอกประจำสวนเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย
เธอสวยมาก
<laughs> นี่นางเอกเนี่ย
ใช่ใช่โตกว่าทุกแปลงที่เราไปมาเลยค่ะ
<laughs> กลับมาจากลาวล้มลงแม่มัดให้ <laughs> จามล้มลง
อ๋อ เธอง่วงนอนนะดิ
พี่บัตรลืมปิดน้ำต้น
อึ๊บ
<laughs> ประตูอยู่ทางนู้นน่ะเนาะ เอาลงเอาลง
ยังไง ยังไง อะไร ไม่ต้องรีบ จะไปรบกวนเขานั่นไง
ข้าม
ตรงนี้แหละก็ได้
ข้าม
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้เหรอ วิธีเข้า
ประตูอยู่นู้น
เออเอาจอนสินก่อน
เปิดน้ำเลยเปิดน้ำเลย
วิธีเข้าค่ะ
ประตูอยู่นู้น
เออพี่โอไปปิดน้ำอยู่ เปิดน้ำลืมไว้หรือเปล่าคะ
ลืมตอนไปอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ทุกอิริยาบถค่ะ
และนี่ครับโน้ตฮาวของทองดี
นั่นไง
อ่า
เรามาถึงบริเวณหลังบ้านค่ะ หลังบ้านนะคะก็คือปลูกแซมค่ะ สังเกตจากต้นใหญ่เขาจะปลูกหลักไว้ก่อน แล้วก็มาแซมต้นเล็กรู้สึกจะถี่ไปไหมคะคุณพี่คะ <laughs> ยัดลงไปเลยค่ะ2 3 9น่าจะ9เดียวนะคะนี่
พื้นที่น้อย
โอ้โห มีจำกัดจัดเต็มที่เลยค่ะ
พื้นที่น้อยซ้ายขวาประหยัด
ต้นนี้ก็สวยอีกหนึ่งต้นนะคะลำต้นเขียวมากเลยเนาะแล้วเดี๋ยวหนูว่ายังโอ้โหคงต้องตัดยอดแล้วล่ะค่ะ
ตัดแล้วค่ะ
ตัดแล้วแต่สูงไปนิดนึง เอาลงมาสัก2.80 เมตรเนาะหรือ3 เมตรนะคะ เพื่อเห็นบอกว่ากลับมาจากลาวที่ไปเที่ยวลาวมาเมื่อต้นเดือนต้นไม้ล้ม
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ยิ่งตัดยอดค่ะเขาจะยิ่งแข็งแรงแล้วก็จะยืนต้นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วนี่ค่ะคือพระเอกของเราคือดินทองดีค่ะ ที่เป็นโนว์ฮาวของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรค่ะ นะคะ นี่คือจุดของเราว่าวันนี้ค่ะทำไมต้องปลูกกระทองดีนะคะ บริเวณนี้เราก็จะลดลาดด้วยของดินทองดี แล้วก็ละลายน้ำ
จ้ะ
ไว้ตักลดได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลำต้นแข็งลำต้นเหนียวนะคะ
ไม่
แล้วก็กิ่งไม้ใหญ่ลายไม้สวยนะคะ พร้อมส่งได้เลยโอ้โหโตเร็วมากนะคะ
จ้ะ ทางนู้นเขียว วิธีดูแลรักษา ต้นไม้พยุงฮวงหัวลี่นะคะก็จะใช้จอบขุดรอบๆค่ะ ขุดรอบๆแล้วก็ใช้ดินเนี่ยโรยให้รอบค่ะแล้วก็กบจะประมาณนี้แล้วก็ใช้น้ำรดเช้าเย็นเช้าเย็น
ความถี่ในการใส่ล่ะคะ
ความที่ก็บางทีก็อาทิตย์บางทีก็2 อาทิตย์แล้วแต่นะว่าว่าง
อ๋อ
<laughs> จะอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ก็จะใส่บ่อยๆค่ะ
โอ้โหใส่บ่อยๆ
จ้ะพอเราใช้ปุ๋ยใช้ดินทองดีอย่างเดียวค่ะ
อ่า ฮะ
จ้ะ
ดินทองดีอย่างเดียวเลยนะคะ
ค่ะประมาณนี้เลยแค่นี้แหละ
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยดีจังเลยโอ้โห
จ้ะ จ้ะ
สวยนะครับ
เห็นไหม
สวยงามมาก
สวยไหมพี่มงคลสุดยอดไหมเนาะโอกาสดีนะเนี่ยพี่มงคลเนี่ยมาเยี่ยมชมสวนไปด้วยกัน เนาะ
ใช้เหล็กนะขุดอะเหล็กสองข้างอะที่มันแข็งมากไง
เออ อ๋อดินมันแข็งมาก
จะน้ำหยอดไปเรื่อยๆตอนปลูกอะฝนยัง
อ๋อ
แต่ตอนนี้ดินนุ่มแล้ว
ไม่ตก จ้ะ
น้ำประปานะคะที่ใช้
โอ
ใช้น้ำ
ประปา
้
ประปาตลอด
ทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ดินนุ่มค่ะสัมผัสได้ยืนอยู่ยังนุ่มอยู่นะคะ
ไม่มีสปริงเกอร์ค่ะ จ้ะ
ไม้ฮวงหัวลี่เขาจะชอบดินแบบนี้
ใช่
ดินที่มันจะมีปนหินหน่อยเนี่ยเขาชอบแบบนี้
มีหินด้วยเนาะ มันจะมีช่องระบายอากาศเนาะ
ใช่ค่ะ
มีหินด้วย
ใช้เวลา
นี่แหละ
อะไรด้วย
ว่างเช้าเย็นนะครับคนเดียว
ค่ะ อ่าฮะกลางวันก็ไปอยู่ที่โรงรับของครูโจค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะปกติหน้าฝนหญ้าเยอะมากเลยแต่ใช้เคียวนะหวดหวดเองวันไหนว่างก็วันละนิดวันละหน่อยเช้าเย็นเช้าเย็นช่วงไม่มีแดดนะคะ
ค่ะ เออ อ่าฮะ ค่ะ
พอสายๆก็อาบน้ำแต่งตัวออกไป <laughs> ข้างนอกค่ะไป
อ่า อ่า
คิดยังไงถึงได้ปลูกตัวนี้ใครมาชวนอะไรยังไง
อ่า
อ๋อก็มีหลานนะคะ หลานเข้ามาชวน
หลานชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่อปณีจันทร์วิบูลย์นะคะ
ค่ะ
ชวนไปที่ 13-14 ตุลาคมที่ศูนย์เครือแก้วนะคะศูนย์ที่เรามีครั้งแรกอะไปดูไปเที่ยวอยากให้ไปดูเฉยๆไปฟัง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครั้งแรกนะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ทีนี้เขาก็ไปฟังวันแรกฟังพอวันที่2 14อ่ะวันที่14ก็สมัครเป็นฝ่ายส่งเสริมเลย
อ่า
<laughs> ค่ะก็ประทับใจแล้วล่ะตามไปติดๆตลอดไปร้อยเอ็ดไปไหนไปทุกที่ตอนนี้ได้ใบแต่งตั้ง9ใบแล้วค่ะ
นี่
<laughs> ติดตามทุกที่ค่ะ
ปลูกส่วนตัวกี่ต้นละคะ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ100ต้นนั่นแหละ
100 ต้นนะคะทีนี้เฟส2ของเรานี่ส่งเสริมผู้ปลูกนะคะหรือปลูกเองนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะก้าวเข้าสู่เฟส2ไปด้วยกันกับทองดีก้าวหน้าการเกษตร
ค่ะ
ฝากถึงผู้ปลูกหน่อยครับผู้ที่ยังไม่ปลูกที่ตัดสินใจปลูก
แล้วก็มีที่น้อยๆแบบนี้
จ้าคนไหนที่มีที่น้อยๆหรือว่า มีแค่ขอบรั้วมีว่างๆก็ปลูกได้ค่ะ10ต้น20ต้นค่ะเพราะว่าที่บ้านก็ที่แค่งานเดียวค่ะ ก็ปลูกได้เกือบ100ต้นแล้วค่ะตก100ต้น ค่ะปลูกได้ค่ะ
ปลูกทีก็สวยนะ
จ้า
ใช่ปลูกเถอะค่ะ
แต่ต้องดูแลให้ดีให้ต้นใหญ่ให้แก่นสวยต้นใหญ่จะมีแก่นสวยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเพราะไม้เราขายกัน
จ้า อยู่ที่การดูแลด้วยค่ะ จ้า
สุดยอดมากเลยค่ะ
จ้า
โอเคเดี๋ยวพบกันอีกนะคะ
เราปลูก จ้า
สวยจริงๆ
เช้ามาก็ภูมิใจนะออกมาดูด้วย
อืม